สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมมีกล้วยจะมาแนะนำหนึ่งสายพันธุ์ครับ วันนี้เอาแค่หนึ่งสายพันธุ์พอครับ เป็นกล้วยหอมแฝด หรือจะเรียกว่ากล้วยมาฮอย หรือจะเรียกว่ากล้วยมาฮอยหอมแฝด ก็แล้วแต่จะสะดวกเรียกได้หมด กล้วยนี้เขาเป็นกล้วยหอมพันธุ์คาเวนดิชครับ คือเวลาเขาสุกเขาจะออกผลจะสีเขียวฮะ จะเป็นตัวนี้ ผมในคลิปนี้ผมขอเรียกว่าเป็นกล้วยมาฮอยสั้นๆ ก็แล้วกันนะครับ เป็นจริงๆแล้วกล้วยคุณลักษณะพิเศษของกล้วยมาฮอยพันธุ์นี้นะครับ ลำต้นเขาจะไม่สูงมาก สูงเต็มที่ประมาณ 1 เมตรถึงเมตรครึ่ง แต่ไม่เกิน 2 เมตร ซึ่งข้อดีของเขาคือไม่สูง จึงนิยมนำมาเป็นไม้ประดับ ไว้แต่งกระถางหน้าบ้านอะไรเงี้ย สวยงามครับ แต่คุณลักษณะพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งที่นิยมนำมาปลูกคือ ที่บอกว่าเป็นกล้วยหอมแฝด เพราะว่าแต่ละต้นที่เขาออกเครือ มันสามารถมีเครือได้ตั้งแต่หนึ่งเครือขึ้นไป ผมไม่แน่ใจว่าสถิติที่เคยมีทำไว้กี่เครือครับ แต่ว่าคือมากกว่าหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ออกทุกต้นที่จะเป็นแฝดหมดนะครับ เพราะว่าส่วนมากมันก็ออกเป็นเครือเดียว แต่ว่าจะมีส่วนพิเศษที่ว่าเป็นแฝด แฝดสอง แฝดสาม แฝดสี่ แฝดห้า ขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด น่าจะเคยมีคนทำสถิติแฝดถึงเก้าเครือครับ ก็ลองนำมาปลูกแล้วก็ลองมาลุ้นกันก่อนแล้วกัน และสำหรับวันนี้ผมจะมาทำอะไรครับ วันนี้ผมไม่รอครับ <laughs> ผมไม่รอให้เขาออกเครือครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งหน่อของเขาเอาไปปลูกเพิ่มครับ เพราะว่าผมเป็นคนใจร้อนครับ ผมไม่ต้องรอดูว่ามันจะออกเครือจะแฝดหรือไม่แฝด แต่ตอนนี้ผมจะเน้นปริมาณก่อน เพราะว่าผมปลูกได้ครึ่งปีอะ เขาแตกหน่อมาแล้วสี่หน่อ หน่อกล้วยเล็กๆแบบนี้สี่หน่อ วันนี้ผมจะแยกไปปลูกสามหน่อก่อนครับ ที่เป็นหน่อใหญ่ เนี่ยท่านมาดูหน่อของเขา คือถ้าเขาสูงประมาณ 1 เมตรถึงเมตรครึ่ง ไม่เกิน 2 เมตร หน่อที่เห็นเนี้ยสูงประมาณเกือบๆ 60 เซน ก็ถือว่าสูงแล้ว ผมว่าถือว่าเป็นหน่อที่ ที่ น่าจะแยกไปปลูกแล้ว เพราะว่าตอนที่ผมซื้อพันธุ์มาก็ รู้สึกจะเล็กกว่านี้นิดหนึ่งเนี่ย เท่าๆกับไอ้ไซส์เล็กขนาดเนี้ย ที่เขาส่งมาให้ผม แต่ตอนเนี้ยมันสูงประมาณเมตรกว่าๆแล้ว ผมก็เลยจะมาแยกหน่อ เนี่ย หน่อสวยๆครับ ปลูกมาได้ 3 เดือนกว่าเขาออกหน่อแล้ว ก็โชคดีมากครับเนี่ย มาได้ 4 หน่อ สวยๆครับ เดี๋ยวผมก็จะแยกไปปลูกเลย วิธีปลูกของผม ผมไม่ยากครับ สไตล์บ้านสวนอรพันธ์ทำอะไรไม่ยุ่งยากอยู่แล้วครับ ผมขุดหลุมธรรมดาครับ ประมาณ ลึกไม่ลึกมากครับ เพราะว่า กล้วยนี้เป็นกล้วยไม่ ต้นไม่สูง แล้วก็ ผมน่าจะเน้น ในเรื่องขยายพันธุ์มากกว่า ผมก็ เอาสะดวกของผมคือ เดี๋ยว กอต่อไปถ้าเขามีหน่อมา มันก็จะเป็นการขุดง่าย วันนี้เดี๋ยวผมจะขุดแล้วไปปลูก 3 หน่อก่อนไอ้ระหว่างที่ขุดผมก็อาจจะไม่ได้เห็น เพราะว่าใช้อุปกรณ์ธรรมดาครับ เป็นเสียมขุดธรรมดา แล้วก็เดี๋ยวตอนปลูกแล้วค่อยไปดูอีกทีหนึ่งครับผม ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับหน่อ ตอนแรกผมตั้งใจจะเอาแค่ 3 พอดีมันขุด ดินมันนิ่มดีครับหน้าฝน ผมก็เลยตัดสินใจเอาออกหมดเลย 4 หน่อครับ เดี๋ยวผมก็จะขยายกล้วยมาฮอย บวกต้นแม่เป็น 1 ก็ ผมซื้อมา 1 ก็ตอนนี้ก็จะแยกเป็น 5 กอแล้ว มีรุ่นลูกอีก 4 บวกต้นแม่อีก 1 เป็น 5 กอ ก็มาลุ้นว่า <laughs> ใน 5 กอนี้ จะให้เครือแฝดในรุ่น แม่และรุ่นลูกที่ขยายหน่อเลยหรือเปล่า มารอลุ้นด้วยกัน ก็ คือ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวิธีการที่มันถูกต้องหรือเปล่าครับ ที่ว่า แยกหน่อก่อนที่เขาจะตกเครือ แต่เหมือนที่ผมบอกครับ ผมถือว่าเป็นการทดลองแล้วกันครับ เพราะว่า ไอ้หลายๆคลิปที่ผมเห็นก็คือรอให้กล้วย รอให้เขาออกเครือก่อนแล้วค่อย พอตัดเครือกล้วยเขาถึงจะแยกหน่อไปปลูกกัน แต่ผม คือผมจะ เหมือนที่บอกตอนต้นว่าผมเป็นคนใจร้อนก็ลองดูแล้วกัน ถือเป็นการทดลองแล้วกันครับ เพราะว่า มันจะได้ผลยังไง เดี๋ยวก็รอติดตามแล้วกันครับ ก็ ต้นลูกก็ประมาณ 4 เดือน ต้นแม่ประมาณ 6 เดือน ก็รอมาลุ้นกันนะครับ ต้นแม่ก็น่าจะอีก 2 เดือน น่าจะเริ่มเห็นผล น่าจะ เริ่มมีหน่อมาแล้ว ไม่พูดผิด น่าจะเริ่มออกเครือแล้ว 8 เดือนเป็นต้นไป ผมว่าน่าจะออก ท่านสังเกตดูที่ผมปลูกตอนแรกที่เป็นดินดำๆนะครับ ผมใช้แกลบดำครับ แกบดำได้ผลดีมาก แต่ว่าปลูกตอนนี้แกบดำผมหมด ผมไม่ได้ใส่ เดี๋ยวผมจะรอให้รากเขาออกก่อน แล้วค่อยมาเติมทีหลังแล้วกัน เพราะว่าวันนี้รีบรีบหน่อย พอดีกำลังทำสวนเพลินๆไปก็พอดีตัดสินใจขุดมาแล้วก็เลยจะปลูกให้เสร็จวันนี้ มาดูหลุมที่ผมขุดวันนี้ <laughs> ผมขุดง่ายๆมากครับ ไม่มีอะไรมากมาย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่รองพื้นไม่อะไรทั้งสิ้น ผมจะลองปลูกแบบสไตล์บ้านสวนเอาง่ายๆเลยครับ ขุดหลุมแล้วก็ปลูกให้เขารอดก่อนแล้วค่อยบำรุงเขาทีหลัง ก็สูตรง่ายๆสำหรับทุกท่านน่าจะรู้ครับปลูกกล้วย ถ้าท่านต้องการให้ออกเครือไปทางไหน เครือมาดูตรงนี้ คือตรงนี้คือหน่อที่เราตัดออกจากต้นแม่เขา ถ้าเราจะดูว่ามันออกเครือฝั่งไหน ก็คือฝั่งตรงข้ามกับตรงนี้ครับ ก็จะเป็นลำต้นด้านนี้ ท่านต้องการที่จะให้เครืออยู่ฝั่งไหน ท่านก็ปลูกตรงข้ามกับตรงนี้หน่อที่ตัดมาครับ ก็คือมันจะออกตรงข้ามกับหน่อนี้ครับ ด้านนี้พูดผิด ออกเครือตรงข้ามกับด้านที่เราตัดจากต้นแม่คือต้นด้านนี้ ก็ของผมก็จะปลูกง่ายๆ ผมจะให้ คือให้ออกเครือไปหน้าบ้าน ผมก็จะวางแบบนี้แล้วก็เอาดินกบธรรมดา แล้วก็เอาเศษหญ้าเศษอะไรของผมที่ผมตัดไว้แห้งแล้ว ผมก็มาวางปกติก็ง่ายๆแบบนี้ครับ ผมไม่ยุ่งยากอยู่แล้วสำหรับผมก็รอให้มันงอก ปลูกหน้าฝนดีอย่างเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ขึ้น ขึ้นแน่นอน วิธีของผม ผมปลูก ผมจะไม่ได้ตัดใบตัดอะไรทั้งสิ้น ผมจะปลูกเอาใบแบบเดิมๆนี่แหละ ผมจะรอดูว่าถ้าใบตรงไหนที่มันเหี่ยว ผมก็ค่อยตัดออก ก็มันมีหลายวิธีครับ บางคนก็ตัดออกเนี่ย จะตัดออกเลยให้มันแทงออกใหม่ แต่ว่าผมสไตล์ผมก็คือไม่ตัดออก ผมจะเอาใบเดิมของมัน ถ้าใบไหนเหี่ยวผมก็ตัดออก ก็ประมาณนั้นครับ อันนี้คือวิธีปลูกง่ายๆของผมครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับมาฮอยที่ปลูกวันนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ปลูกแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไร แล้วก็มาคลุมด้วยใบไม้แห้งหญ้าแห้ง อันนี้คือต้นแม่ของเขา ก็ต้นสูงประมาณตอนนี้ก็ประมาณเมตรนิดๆครับ ก็รอลุ้นว่าเขาจะให้หน่อมาอีกหรือเปล่า อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งครับ อยู่ข้างๆบ้าน ผมจะหันให้เครือออกไปหน้าบ้าน ทั้ง 4 กอทั้ง 4 ต้น อันนี้ก็คือต้นสุดท้าย ก็รอมาลุ้นต่อไปว่า เขาจะให้เครือกี่เครือครับ ก็มันเป็นความต้องลุ้นครับ ตื่นเต้นครับ สำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยครับ ปลูกกล้วยมาฮอย หรือกล้วยหอมแฝด หรือกล้วยมาฮอยหอมแฝด แล้วแต่จะเรียกครับ วันนี้ผมได้กอเพิ่มอีก 4 กอ รวมต้นแม่เดิมก็จะเป็น 5 กอ เรามาดูว่าต้นแม่เขาจะให้หน่ออีกหรือเปล่า แล้วก็จะให้เครือกี่เครือก็มาลุ้นต่อไป เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆครับ ก็คือวันนี้ก่อนจะปิดคลิปก็ผมว่าการออกแบบในการทำเกษตรของคนเราทุกสวนทุกท่าน ก็อาจจะมีแนวคิดที่ตัวเองสะดวกตามวิชาการตามอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่สำหรับผม ผมจะพูดทุกคลิป ผมจะเน้นความสะดวกสบายแล้วก็ง่ายๆ อิงธรรมชาติให้มากที่สุด ให้เขาอยู่กับธรรมชาติ เหมือนปลูกหน้านี้ครับ หน้าฝนผมไม่กลัวเลยครับ กลัวอย่างเดียวว่าเขาจะเป็นเชื้อรา เราก็ต้องรอคอยดูหน่อย เพราะว่ามันจะมีความชื้น หรืออาจจะมีน้ำขังน้ำอะไรเยอะ เราก็ต้องดูแลเขาอีกทีหนึ่ง แต่ว่าคือจากประสบการณ์ที่ปลูกกล้วย ผมว่าเขาขึ้นแน่นอนครับ ก็รอติดตามต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบคลิป แล้วก็อย่าลืมรอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เสมอครับ ก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม